ครั้งแรกเลยแล้วก็กลับไปคือถั่วรัฐบาลยาวมาเลยหกงวดติด
จ้ะเฮ้ย
อย่างสมมุติมาอย่างเงี้ยกลับไปก็คือได้ค่าน้ำมันเลย
จากแบบว่าไม่เคยได้ยอดเยอะขนาดนี้ก็ได้ คือถ้าหนูอะไปเจอใครแล้วหนูเปิดการขายอะส่วนมากหนูก็จะปิดได้หมดเลย
ตอนเจอมาค่ะขนลุกมากเลยยังไม่หายเลยค่ะขนลุกทั้งตัวถึงหัวคือแบบยืนสั่นๆอย่างนี้เลยอ่ะเป็นอะไรอ่ะ
เออเออ เออ เออเหรอ
มูแล้วกลับไปบ้านปัง ขายคอนโดได้ห้าห้องภายในสองเดือน
เฮ้ย
ทุกห้วยทางล้างทางบนถ้าสำเร็จนางรำข้าวซ่านน้ำแดงน้ำเปล่าดอกกุหลาบสีชมพูจัดเต็ม
เออ
สาวใต้พร้อม
คิวของผมคือ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า ปีมังกรทองเจิมเปิดดวงเศรษฐีตำรับพระครูบาวชิรินต้องได้เจิมสองมือนะฮะ
เป็นกระแสทางความเชื่อข้ามปีกันเลยทีเดียวครับที่ศรัทธาสายมูหลั่งไหลจากทั่วประเทศมาเจิมเปิดดวงเศรษฐีตำรับพระครูบาวชิรินทร์วัดเดิมบางอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีกันเนืองแน่นในทุกๆวัน
มาจากนครสวรรค์ค่ะ นี่ครั้งที่สามหนูขายประกันใช่ไหมคะจากแบบว่าไม่เคยได้ยอดเยอะขนาดนี้ก็ได้
เออ
คือถ้าหนูอะไปเจอใครแล้วหนูเปิดการขายอะส่วนมากหนูก็จะปิดได้หมดเลย ขอด้วยแล้วก็ลงมือทำด้วยค่ะทำมากกว่าที่ผ่านมาทุกครั้ง
ลงมือ
ปกติก็คือแบบคิดว่าทำแค่นี้ก็พอแล้ว แต่พอมาเจอครูบาใช่ไหมคะ มันเหมือนแบบฝันใหญ่ขึ้น มันก็ได้มากขึ้น ต้องมีความเชื่อด้วยว่าเราทำได้ ไปที่ไหนก็ไม่เท่าที่นี่ค่ะ
โอ้โห
ใครนะคะที่ค้าขายก็หนูอยากให้มาหาครูบาค่ะ ที่นี่ของจริงค่ะ
วันนี้มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากกำแพงเพชรค่ะ
จะ
ครั้งนี้ครั้งที่สี่ ครั้งแรกก็ปังแล้วค่ะ ได้สามตัว เจอมาแล้วมีความรู้สึกโอเคนะ เรามีความสุขคือมาครั้งแรกก็ได้เลย
เออ
คือครั้งแรกได้เห็นของคุณโก้จริงๆนะคือเห็นปุ๊บรู้สึก
ไป ครับครับ จ้ะ
อยากมาเลยอ่ะใช่
อยากมาเลยเหรอเออ
มาถึงก็โอเคขนลุกแต่ว่ามันเป็นอะไรที่แปลกว่าทำไมเราเห็นแบบแวบเดียวทำไมเรารู้สึกอยากมา
พี่ก็เลยมาเลย
ก็ไปหลายที่นะ
ก็ไปอยู่
แต่ว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ไม่โดนใจแล้วก็ไม่ไม่รู้สึกผูกพันเหมือนที่นี่จ้ะ
อืมครั้งที่สี่แล้วนะเชื่อว่าครั้งต่อไป
ครั้ง มาแน่นอน
ต้องมารางวัลให้มันใหญ่กว่าเดิมโอเคไหม
โอเค
จัดเลยนะ
จัดแน่
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
มาจากไหนกันครับ
อยุธยาครั้งนี้ครั้งที่หกค่ะครั้งแรกเลยแล้วก็กลับไปคือถูกหวยรัฐบาลยาวมาเลยหกงวดติด
จ้ะเฮ้ย
อย่างสมมุติมาอย่างเงี้ยกลับไปก็คือได้ค่าน้ำมันเลยเคยมีครั้งหนึ่งตอนนั้นมาครั้งที่สามมาพ่อแม่แฟนด้วยพาเขามาก็คือมาทั้งรถเลยมาห้าหกคน
จ้ะ
ก็คือกลับไปก็คือถูกทั้งรถเลยมันเป็นอะไรที่แปลกมากแล้วเขาก็เลยแบบขนลุกเขาก็เลยแบบเชื่อศรัทธาคิดว่าที่นี่คือปังที่สุดแล้วตั้งแต่ที่มา
เป็นไปได้เนอะเออ ศรัทธาเลยใช่ไหม มาจากไหนนี่
มาจากพังงาครั้งนี้ครั้งที่ห้าแล้วค่ะ มูแล้วกลับไปบ้านปัง ขายคอนโดได้ห้าห้องภายในสองเดือนจริง
เฮ้ย จริงเหรอ
ทุกห้วยทางล้างทางบน วันนี้มาขอพรขายคอนโดหนึ่งห้อง ตึกแถวอีกสองตึกทีทีเพชรบูรณ์อีกหนึ่งแปลง ถ้าสำเร็จนางรำข้าวซ่านน้ำแดงน้ำเปล่าดอกกุหลาบสีชมพูจัดเต็ม
เออ
สาวใต้พร้อมบอกไม่รู้ว่าจะเจิมเพราะอะไรเพราะเจิมไปแล้วกระปัง ปังตลอด เดี๋ยวลอตเตอรี่สั่งไว้แล้ว ชุดใหญ่ทุกหลังวันจะเอาเงินมาร่วมบุญ ทุกบุญในวัดเชิญชวนพี่น้องทั่วประเทศ มาไส้โมงที่วัดเดิมบางขอให้สำเร็จพ้นสำเร็จพ้นสำเร็จพ้นโจดีทุกฐาน
หนึ่งสองสามเก้าครับ ผมเนี่ยเจิมไปแล้วหนึ่งครั้งนะ อันนี้เป็นครั้งที่สองจะได้เจิมสองมือ จุดนี้จะเป็นจุดที่ให้เรายกพานครูตามกำลังศรัทธานะครับ ผมอยู่ในแถวนะได้เส้นไหมดวงเศรษฐีมาแล้วนะครับ มาจากไหนจ๊ะ
อยู่นางบวช
มากี่ครั้งแล้ว
เป็นสิบครั้ง
เฮ้ยจริงเหรอ
สิบกว่าแล้ว มันก็กลับไปก็ดีเขามาบ่อยจนเงินเขาไม่ขาดเลย
เงินไม่ขาดเลยเหรอ นี่ครั้งแรกเนี่ยเขาจะได้ด้านเดียวมือขวานะครับ ถ้าเกินกว่าสองครั้งเป็นต้นไปนะได้เจิมสองข้าง
และสำหรับใครที่เปิดธุรกิจใหม่ก็สามารถนำป้ายร้านมาให้พระครูบาท่านเจิมให้เพื่อเสริมสิริมงคลได้ด้วยนะครับ
น้องนุนะครับจากร้านสไตล์ลีดนะอยู่ที่ปทุมธานีครับมาขอบารมีอาจารย์ไปเสริมที่ร้านครับครั้งแรกมาขอยอดได้ตามเป้าครับก็เลยมาทำเป็นรูปแบบร้านให้จริงจัง
เรียกว่าเป็นยันรวยนะนี่เป็นคำว่ารวยอ่านชัดเจน
อันนี้ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองครับก็ผมพิสูจน์แล้วผมได้จริงผมเชิญเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้าอยากจะเข้ามานะครับมาได้เลยนะครับอาจารย์ก็ใจดีครับเจิมให้ทุกคนนะครับถ้าอยากมาครับมาเสริมบารมีมาเสริมกิจการร้านครับ
ป้ายร้านค่ะค่ะเปิดร้านนวดอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นครั้งแรกมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วก็รีบกลับไปทำป้ายมาให้
รีบกลับมาทำ
ครูบาตอนเจอมาค่ะขนลุกมากเลยยังไม่หายเลยค่ะขนลุกทั้งตัวถึงหัวคือแบบยืนสั่นๆอย่างนี้เลยอ่ะคือเป็นอะไรอะอะไร
ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน
ไม่เคยก็เลยแบบว่าโอ้โหมั่นใจเต็มร้อยดีใจมากเลยอาจารย์บอกว่าจะรวยจะรวย
ตรงนี้เลยนะฮะเขียนว่ารวย
รวย
แน่นอนนะฮะ
แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนเนาะหนูก็ชอบแบบสายนี้อะไรเงี้ยก็ก็เห็นแล้วมาครั้งแรกก็ก็รู้เลยว่าประทับใจ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับ
ผมมีเคล็ดขอพรอีกจุดหนึ่งบนศาลาเรือนไทยแห่งนี้นะครับเป็นรอยพระพุทธบาทจำลองใครเจอมือเรียบร้อยแล้วพระครูบาท่านก็แนะเคล็ดในการขอพรก็คือให้ไปสักการะรอยพระพุทธบาทจำลอง
กล่าวถึงรอยพระพุทธบาทศักดิ์สิทธิ์โบราณของวัดเดิมบางสันนิษฐานว่าน่าจะมีอายุราวไม่ต่ำกว่าร้อยปีเพราะมีจารึกอยู่ในประวัติของทางวัดตั้งแต่สมัยโบราณโบราณมีความเชื่อกันว่าบุคคลใดก็ดีที่มีความศรัทธาเดินทางมากราบปิดทองรอยพระพุทธบาทที่วัดเดิมบางแห่งนี้จะมีกุศโลบายหรือเคล็ดในการขอพรและปิดทองรอยพระพุทธบาทปิดแผ่นทองคำแผ่นที่หนึ่งให้ตั้งจิตอธิษฐานว่าลูกจะเดินทางไปไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยปิดแผ่นทองคำแผ่นที่สองให้ตั้งจิตอธิษฐานว่าลูกจะเดินทางไปไหนขอให้มีโชคมีลาภเกิดขึ้นตลอดทางและปิดแผ่นทองคำแผ่นที่สามให้ตั้งจิตอธิษฐานว่าจะเดินทางไปไหนก็ดีขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงถือว่าเป็นมงคลมาปิดทองรอยพระพุทธบาทโบราณศักดิ์สิทธิ์ของวัดเดิมบาง
ก็เรียกว่าภารกิจ complete แล้วครับสำหรับผมนี่เติมด้านซ้ายเรียบร้อยนะฮะให้จำไว้ว่าถ้ามาครั้งแรกเจิมได้เพียงมือเดียวแต่ถ้ามาสองครั้งเป็นต้นไปท่านจะได้เจิมสองมือเรียกว่าเป็นการเจิมเปิดดวงเศรษฐีรับปีมังกรทองอ้าวใครอยากจะมาพิสูจน์เรื่องราวปรากฏการณ์ทางความเชื่อแบบนี้นะได้ที่วัดเดิมบางอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำองค์แรกของเมืองไทย